สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ชุดสรุปเนาะหลังที่รัฐบาลไทยออกนะคะ ดีใจกับ FC ทุกท่านด้วยนะคะอ้าวมาดูกันนะคะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ งวดหน้าจะได้ตามถูกนะคะ แล้วก็เข้าทุกสูตรเลยนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ใครที่พลาดคลิปนี้นะคะ <laughs> เอาเต้นค่ะได้กันไหมนะคะผู้ใดใดเนาะเอาใครอยากเลี้ยงน้ำชงน้ำชาจัดมากค่ะ นี่นะคะ ทุกคนคำเตือนของทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ โอ้ยแอดกินแห้งบ่ได้ค่ะ ทุกคนกำลังกินยาธาตุน้ำขาวอยู่นะคะ ปวดท้องค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะ มือสั่นหมดเลยนะคะแล้วก็ดีใจกับ FC ที่ได้ด้วยนะคะ ทุกคนได้กันไหมนะคะ แบบโอ้โหนี่นะคะ ทุกคนใครที่อยากมอบน้ำใจนะคะ ผู้ใดอยากเลี้ยงยาแอด ผู้ใดอยากเลี้ยงยาธาตุน้ำขาวแอดมอบน้ำใจให้อาจารย์ปัญญามอบน้ำใจให้หลานนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อค่ะ นี่เด้อผู้ใดสิอยากมอบน้ำใจให้เพิ่นเนาะเราก็มาดูนะคะ ดับเราก็เอาอยู่ทุกสูตรนะคะ โอ้ยอ้ายอ้ายมาแม่โอ้รับกินแปดคือสิรวยเนาะเฮาเนาะเออ <laughs> รับกินแปดนะคะ รับกินแปดแล้วติเอามาดูนะคะของอาจารย์ปัญญาของแอดนะคะ 932 นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะว่าเหลือค่ะบ่เหลือบ่ต้องถามแอดหรอกค่ะ ดีใจนะคะ ดีใจแต่ว่าเมือดแห้งค่ะขีดแตกหลาย โอ้ยแอดจุกท้องนะคะ จุกท้อง จุกเสียดท้องนะคะ ว่าจะไม่ไลฟ์สดนะคะ ก็คือดีใจแท้แต่ว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ เพิ่งทำกับข้าวเสร็จแฟนบอก 92ว่าสั่นแอดบอกอะไร 92แอดบอกอะไร 92 392ฮะแอดว่านะ ตอนไอ้06ก็ยังอ๋อ06เนาะแต่ว่าแฟนแอดถูกอยู่นะคะ06แต่ว่าแอดว้ายไม่มีหรอกค่ะ06นะคะ เพราะว่าแอดไปใส่แต่32นะคะ บนนอก็ไล่ว่าสัน92ว่าสันมันร้องมาเนาะ92แอดฮะจริงเหรอว่าสันแอดว่าเนาะโอ้ยแอดละเจ็บท้องรีบเข้ามานะคะ รีบวิ่งเข้ามาอัดคลิปให้ทุกคน โอ้ย FC คือสิได้หลายบาทเนาะโอ้ยดีใจด้วยนะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ สูตรร้านสูตรอาจารย์ปัญญานะคะ ก็เป็นไปตามคาดของพวกเรานะคะ ทุกคนไม่ทำให้ผิดหวังงวดนี้นะคะ รัฐบาลไทยน่ารักมากๆ ดับเอาอยู่นะคะ เอามาดูกันนะคะว่าเข้าอะไรบ้างนะคะ เข้าอะไรบ้างนะคะ งวดนี้เต็มๆนะคะ มาจริงๆนะคะ มาจริงๆ อัดได้นะคะ อัดได้จริงๆนะคะ สูตรหลานนะคะ หวานเจี๊ยบยิ้มกันเลยนะคะ FC นะคะ แอดดีใจด้วยนะคะ แอดดีใจด้วยค่ะ ทุกคน ดีใจ ดีใจจริงๆค่ะ ดีใจ อันนี้นี่ยิ้มอยู่ แต่ว่าแอดสิไปกินข้าวก่อน เนี่ยค่ะ มันให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เอามาดูนะคะ ของหลานเต็มๆนะคะ 92 ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ บอกแล้วงวดนี้อัดได้นะคะ ถ้ามางวดเว้นงวดนะคะ แสดงว่างวดหน้าเราต้องเบานะคะ งวดต่อไปอัดค่ะ งวดต่อไปอัดค่ะ 92 ค่ะ ไม่ทำให้ผิดหวัง กอดคอกันมานะคะ บนล่างนะคะ เต็มเต็มตรงๆนะคะ เต็มเต็มตรงๆนะคะ โอ้ย อาจารย์ปัญญานะคะ มาที่ 60 นะคะ อาจารย์ปัญญามาที่ 60 นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เจาะน้อยตัวนะคะ ของหลานของอาจารย์ปัญญานะคะ ดีใจด้วย เอาใครได้บ้างรายงานตัวนะคะ ให้แอดมินซื่นใจเนี่ยค่ะ อ้าว วิ่ง 3 วิ่ง 9 ค่ะ บนล่างนะคะ 932 นะคะ แอดบ่พลาดค่ะ ไม่พลาดค่ะ ไม่พลาดค่ะ บ่ต้องถามแอดค่ะ บ่พลาดค่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้มา 06 นะคะ เข้าอยู่นะคะ ดับเราเอาอยู่นะคะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ แต้ม 6 ล่างนะคะ แต้ม 6 ล่างเข้าเฉยเลยนะคะ แต้ม 6 นะคะ มา 06 ถูกต้องนะคะ เพราะว่า 60 มันดับนะคะ มา 06 นะคะ มา 06 เป็นแต้มด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่ง ให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะ ให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ทุกคน นี่เนาะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดนะคะ เราก็จะมีสรุปบนสรุปล่างให้นะคะ โอ้ย 2 3 4 ขึ้นบนเนาะจ้ะเนาะ 890 นะคะ โอ้ มาจริงๆนะคะ นี่นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ 932 นะคะ ตารางนะคะ แอดบอกแล้วนะคะ ตารางเน้นบนนะคะ ตารางนี่ใครที่มองข้ามนะคะ ไว้อย่ามองข้ามช่องน้อยๆช่องนี้เด้อจ้ะ อย่ามองข้ามเด้อจ้ะ เงียบๆ แต่ว่าเก็บเรียบทุกรายละเอียดนะคะ เอาหวยเข้าแล้วคุยได้ค่ะ <laughs> งวดใดหวยบ่เข้าก็เงียบไว้จ้ะ นี่นะคะ ดีใจด้วยกับ FC นะคะ โอ้ย แอดจุกท้อง น่าจะเป็นกรดไหลย้อนนะคะ กินไอ้นี่เยอะนะคะ ของหลานนะคะ ก็เข้าไปนะ 039 โอ้ สามหลักร้อย สามหลักร้อยมาโหดแท้ค่ะ สามหลักร้อยนะคะ 392 เนาะ 06 นะคะ โอ้ หลักร้อยสามมาสี่งวดติด โอ้ ข่อยก็งึดดอกทำได้นะคะ จึง 793 นี่ยามใดสิออกเนาะ มาทั้ง เอานี่นะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้าง ต้องดูให้หมดนะคะ ต้องดูให้หมด อันนี้เป็นสูตรแอดนะคะ อ้าว ตารางเข้านะคะ อันนี้เข้าแค่ 0 นะคะ เข้าแค่ 0 เนาะ หวยลาวพัฒนาก็มาจริงๆนะคะ 06 นี่ค่ะ เด่นล่างของเรานะคะ เด่นล่างของเราไม่ทำให้ เด่นล่างของเราไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะทุกคน ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ โอ้ย มาจริงๆด้วยนะคะ 006 ล่างนะคะ ตัวเด่นของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เต็มๆค่ะ 3 ตัวแอดก็ได้ค่ะ 3 ตัวแอดก็ได้ ถ้าใครที่ติดตามก็จะเห็นนะคะ ได้จะบ่เหลือค่ะ ได้วิ่งด้วยนะคะ แอดชอบ 3 แอด โอ้ย หลักร้อยเป็นสูตรเก่ามานะคะ หลักร้อยเป็นสูตรเก่ามานะคะ ทุกคน เป็นสูตรเก่าที่เข้านะคะ โอ้ บ่น่าเปลี่ยนเลยข่อย 392 เอียงก็ 06 นะคะ โอ้ หลักร้อยเป็นสูตรเก่าเข้าเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวไอ้นี่เราก็จะรีบลงให้นะคะ หลักร้อยนี่เนาะ เป็นสูตรเก่าเข้านะคะ นี่สูตรเก่าเข้านะคะ ทุกคน โอ้ย ดีใจนำ FC เด้อ มีไผใดเนี่ย เอาอันนี้นะคะ สลับกันนะคะ สลับกันเนาะ แต่ว่าประกบกันแล้วได้ 06 นะคะ เราก็ตัดเอาค่ะ เราก็ตัดเอานะคะ 8 ดับทุกหลักนะคะ รับกิน 8 โลดนี่ 8 ดับทุกหลักเรียบร้อยค่ะ กินเมิดค่ะ 8 นะคะ เราต้องใช้สตินะคะ ทุกคน โปรดใช้จักรยานเต็มๆนะคะ 90 โอ้ย 9060 เนาะ 9060 นะคะ 9060 โอ้ย เลขงูข่อย 9 กับ 6 <laughs> เลขงู โอ้ ไข่นี่มันเป็น 0 จริงๆเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เม็ดเดียวนะคะ มาบนจริงๆนะคะ เอาอันนี้มา 2 เฮ้ย อันนี้เข้าดีนะคะ ทุกคน เข้าดีเนาะ 92 นะคะ โอ้ย 392 นะคะ 392 เนาะ โอ้ย หลักหน่วยบนสูตรนี้ก็เข้าดีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลักหน่วยบนนะคะ นี่เด่น เด่น เด่นหน่วยบนนะคะ นี่สูตรนี้ก็เข้าดีเด้ทุกคนนี่ เนี่ยเข้า 2 อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาสูตรนี้มาดูนะคะ นี่สูตรนี้นะคะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ 9 เม็ดเดียวนะคะ เต็มๆนะคะ ทุกคน เต็มๆเนาะ นี่นะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตร แอดเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ช่วย FC ประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ ประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ เรามาดูกันเนาะ แต่ว่าแอดก็จะฟันให้นะคะ ฟันนะคะ นี่แอดก็ฟันบนไปที่ 9 นะคะ อันนี้เข้าไปที่ 06 เนาะ อันนี้คือจับ 2 ตัวล่างนะคะ ล่างคือล่างบนคือบนนะคะ ล่างคือล่างบนคือบนนะคะ แต่ว่าอันนี้เราติดดับเราก็มา 06 เนาะ เดี๋ยวงวดหน้ารีบทำให้นะคะ นี่นะคะ 932 เรียบร้อยค่ะ บ่เหลือค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ แตกบ่เหลือค่ะ อันนี้ก็เข้าจริงๆนะคะ 630 มา 3 ตัวเลยนะคะ 630 มาจริงๆนะคะ มา 06 เต็มๆนะคะ ออกตามลาวพัฒนานะคะ วินนะคะ เข้า 3 งวดติดเลยนะคะ นี่ออกตามลาวพัฒนาเนาะทุกคนเนาะ ออกตามลาวพัฒนาจริงๆนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ออกตามลาวพัฒนาของอาจารย์ปัญญาให้ดู ของหลานให้ดูนะคะ ให้ดูแล้วเดี๋ยวแอดหาสมุดบนแอดก่อนนะคะ โยนตะหลิวถิ่มเลยค่ะ กำลังทำกับข้าวอยู่ หิวข้าวค่ะ อยากกินอะไรที่แบบเผ็ดๆ แต่ว่าเจ็บท้องค่ะ ผู้ใดสิเลี้ยงยาธาตุน้ำขาวข่อย โอ้ย แอดเว้าแฮงบ่ได้ แอดจุกค่ะ ปวดท้องมาก โอ้ย หลักร้อยเสียดายเนาะ นี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยแอดดันใช้สูตรใหม่นะคะ แอดใช้สูตรใหม่ ถ้าใช้สูตรเก่ามึงเอ้ย 932 เรียบร้อยเลยนะ เอ้ย แต่ถ้าใช้สูตรใหม่มันก็เอามาประกบกับสูตรอันนี้ มันก็ไอ้นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน เต็มๆเลยนะคะ ตัวเน้นนะคะ เพราะว่าแอดฟันไปที่ 9 ใช่ไหมคะ นี่ ฟัน 9 นะคะ บนนะคะ เด่น 8 9 0 ฟัน 9 นะคะ แอดเน้นให้ที่ 92 แล้วก็ 94 นะคะ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะ แอดเลือกแค่เม็ดเดียวนะคะ นี่นะคะ 92 แล้วก็ 94 นะคะ นี่ 29 แล้วก็ 49 นะคะ แอดเน้นไปที่ 2 คู่นี้นะคะ แอดเน้นไปที่ 2 คู่นี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับ FC ด้วยนะคะ โอ้ ดีใจนำค่ะ ดีใจด้วยนะคะ <laughs> งูเป็น 6 หรือเป็น 9 นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ได้โต๊ดกันไปนะคะ 932 เนาะ 932 นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่เนาะ เต็มๆนะคะ ได้โต๊ดนะคะ ได้โต๊ดนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ตัวเน้นเลยเนาะ นี่เนาะ เน้นๆเลยนะคะ ทุกคน โอ้ย ดีใจด้วยนะคะ ตัวเน้นเลยเนาะ นี่นะคะ ทุกคน แอดก็ทำให้ดูนะคะ ตารางก็เข้า โอ้ เข้าทุกสูตร ร้านก็เข้า อาจารย์ปัญญาก็เข้านะคะ โอ้ นี่นะคะ สถิตินะคะ ดับเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ ดับเราเนาะ มีสูตรไหนที่ไม่ให้ดูบ้างไหมเนี่ย โอ้ย แอดก็เจ็บท้องค่ะ น่าจะมีหลายสูตรหรือเปล่าที่ยังไม่ให้ดูนะคะ เอาว่ากันไปค่ะทุกคน ลืมสูตรใดก็จังเบิ่งค่ะ แอดไปกินข้าวกินยาก่อน โอ้ย ว่าสิได้ไลฟ์สดบ่เนาะ อยากไลฟ์สดโซกันกับ FC แท้เนาะ นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติเม็ดเดียวนะคะ ทุกคน สถิติเม็ดเดียวเนาะ นี่เนาะ นี่นะคะ สถิติเม็ดเดียวนะคะ โอ้ 2 มันไปหลักหน่วยบนนะคะ เอาแสดงว่าสูตรหลานกับสูตรแอดถ้าชนกันนี่ใช้ได้บนล่างบ่ค่ะ นี่นะคะ นี่เนาะ 392 เนาะ 392 ก็เต็มๆนะคะ 392 เนาะ 392 นะคะ 06 นะคะ เอานี่นะคะ นี่เด้อ ดีใจกับ FC นะคะ ดีใจกับสายวิ่งด้วยนะคะ สายวิ่งเนาะ โอ้ย แต่แอดอะชอบ 3 กับ 9 นะคะ ได้ค่ะ ได้วิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็วิ่งมันไปหมดเลยนะคะ ในเมื่อมันมีแค่นี้นะคะ ก็วิ่งมันหมดเลยค่ะ บนล่างนะคะ ได้นิดๆหน่อยๆ พอได้ป่นได้แจ่วนะคะ <laughs> โอ้ย ไม่น่าเชื่อนะคะ หวยออก 92 มาแอดนี่ เฮ้ย มันออกจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อนะคะทุกคน โอ้ย ทุกขลาภค่ะข้อย โอ้ย ดีใจ ดีใจค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยทุกคน ดีใจแล้วเนาะ ดีใจ อ้าว อาจารย์ปัญญานะคะ ให้ดูอีกรอบ อาจารย์ปัญญานะคะ หลานนะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ สูตรเจ้าแม่เต็มๆ เนาะ <laughs> เอา นี่นะคะ ทุกคนก็เข้าเน้นๆ นะคะ เข้าเน้นเลยนะคะ หลักเน้นเลยนะคะ ก็ 32 นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ เอา 9 หลักร้อยใส่ 32 <laughs> ดีใจค่ะ มันมาทุก 32 เลยนะคะ ตอนนี้ยกเว้น 232 อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ลาวพัฒนาก็ 32 อีก <laughs> อ้าว แอดไปแล้วนะคะ ดีใจกับ FC ที่ได้นะคะ ดีใจกับ FC ที่ได้ด้วยเนาะ ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย แอดดีใจมากๆ เลย โอ้ ดีใจคักจ้ะ เน้นนะคะ ฟันไปที่ 9 เนาะ นี่นะคะ อู้ ดีใจคักจ้ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ดับเราก็อยู่ทุกสูตรนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ กับสูตรไหนที่ยังไม่ได้ลงเนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า